ปู่อือลือนาคราช ในตำนานเล่าขานกันมาว่า ในอดีตมีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ชื่อเมืองรัตนานคร ปกครองโดยพระอือลือราช ผู้มีพระมเหสีนามว่านางแก้วกัลยา ทั้งสองมีพระธิดาอยู่พระองค์หนึ่ง นามว่าพระนางเขียวคำ ซึ่งต่อมาก็ได้อภิเษกกับพระเจ้าสามพันตา จนได้ให้กำเนิดพระโอรสนามว่าเจ้าชายฟ้ารุ่ง ซึ่งในขณะที่ประสูติมีท้องฟ้าสว่างไสวไปทั่วเมือง เจ้าชายฟ้ารุ่งเป็นหนุ่มรูปงาม มีความเฉลียวฉลาดรอบรู้ ต่อมาได้พบรักและได้อภิเษกกับพระธิดาของพญานาคแห่งเหมือนบาดาล นามว่าพระนามนาครินทรานี ซึ่งหลังจากได้อภิเษกก็ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์มาอาศัยอยู่ในราชวังเมืองรัตนาร่วมกับพระสามี แต่หลังจากได้อยู่กินกันมาร่วมเวลาสามปี ก็ยังไม่มีบุตรธิดา อันเนื่องเป็นเพราะความสัมพันธ์ที่ต่างกันระหว่างมนุษย์กับนาค สร้างความโศกเศร้าให้กับทั้งสองพระองค์เป็นอันมาก ต่อมาพระนางนาคเรนทรานีก็ได้ล้มป่วยลง จนมนต์ที่ร่ายไว้ไม่สามารถตรึงร่างมนุษย์ของพระนางได้ จึงทำให้ร่างของพระนางกลายเป็นพญานาคตามเดิม เหตุที่พระนางแปลงร่างกลายเป็นพญานาคตามเดิมนั้น สร้างความไม่พอใจให้กับพระเจ้าอือลือและผู้คนทำให้ขับไล่พระนางกลับสู่เมืองบาดาลดังเดิม พญานาคพระบิดาจึงเสด็จมารับด้วยพระองค์เอง รวมทั้งขอเครื่องกกุธภัณฑ์ของตระกูลคืน แต่พระเจ้าอือลือไม่ยอมคืนให้ อ้างว่าได้นำไปแปลเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้ว พญานาคราชได้ฟังก็กริ้วมาก จึงนำทัพเข้ามาถล่มเมืองรัตนาจะเมืองจนล่มสลาย เหลือไว้เพียงวัดสามวัดเท่านั้น คือวัดดอนแก้ว วัดดอนโพ แบะวันดอนสวรรค์ ภัยครั้งนั้นไม่มีผู้ใดรอดชีวิต เหลือแต่พระเจ้าอือลือแต่พระองค์เดียว แต่ก็ถูกสาปให้กลายร่างเป็นนาค คอยเฝ้าเมืองที่ล่มสลายไป อันเป็นที่มาของโขงหลงในปัจจุบัน